ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอา ตีเล็กครับ แบบไหนคือมันขาดเร็วแท้ ขาดบ่หมดครับ ขาดบ่หมด แต่ว่าลูกปืนแตก ปืนมันกดโต แต่ว่าขาดยังเหลือเยอะอยู่พะนะว่า โอ้ แต่ว่าก็ได้เปลี่ยนใหม่เก่า ถ้าบ่เปลี่ยนเสียรุ่นก็สิได้เอามาเฮ็ดอีก ช่างว่าแม่นบ่ ให้มาเฮ็ดอีกเสียเวลาอีก เสียค่าช่างหมู่นี่ 3,000 กว่าพุ้นเนาะ เอา 210 ครับ ฮะ แค่เอามันมาครบชุดแล้ว ถ้าแต่ช่างมาใส่มื้อนี้สิแล้วบ่น้อ ว่าสิแล้ว นายช่างว่าอย่าเร่งหลายมันสิบ่ดี เพิ่นว่า โอ้ย มันก็เร่งแล้วเนาะครับ ช่วงนี้รถหาเงินหาคำเอา ผู้ใดอยากเล่นรถดำรถแมคโครศึกษาได้เด้อครับ ปรึกษากันได้ หจก.นามศรีรุ่งเรือง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผู้ถ่ายทำเนาะ เอา เฮ็ดเล่นไปพอม่วนๆ เอา เบิดจากห้อยบ่ เลี้ยงโฟวินเอาบ่เป็น เลี้ยงโฟวินบ่เป็นหยังนี่เนาะ เลี้ยงโฟวินบ่เป็นห้อยเป็นหยังเนาะ มีห้อยบ่ มันได้ขัดให้บ่
เกียร์บ่
จ้า
บ่เกียร์บ่
บ่ได้เกียร์บ่ ขัดซื่อๆ ขัดซื่อๆ ได้บ่นายช่าง
ปาดซ้าย
ขัดซื่อๆ เหรอครับ
ปาดซ้าย
ก็สิเปลี่ยนให้ตีนผีครับ
เออ ขัดได้อยู่เนาะ
ครับ
อ๋อ โอ้ เพิ่นสั่งกระดาษทรายมาแล้ว นี่ดิ แสดงว่าช่างนี่เฮ็ดอย่างเดียวตัว อะไรนี่สั่งมาให้หมดทุกอย่าง บอกมันคิดเอานำลูกค้าอยู่แล้วเด้ <laughs> เอาแจเพิ่นสั่งน้ำมันล้างมือล้างหยังเอามาหมด ถ้าเข้าศูนย์ เอา เจ้าตีเล็ก บ่ได้มาศูนย์ฮีโน่ รถเต็ม ฮะ ตัวใดล่ะ มันเลื่อนเต
เอาไป
เอา ในหนึ่งนั้นบ่มีเด้ ฮะ
แม่น บ่ได้อยู่ในนั้นล่ะ
มันบ่ได้เสนอราคามาเด้ มันเป็นไง
มันบ่เรียบ มัน โอ้ อันนี้มันใหม่เด้
มันสิหมุนบ่ดีเห็นบ่ เออ บ่เปลี่ยนดอก ได้อยู่
เอาเลยครับ
เอาเลย เอาเลย มันต้องได้เปลี่ยนตัวใหม่เด้นี่แม่นบ่ มันบ่ได้ถามเราว่าจักบาท โอ้ ตัวนี้ก็เป็นห้อย บาดนี้มันลูกปืนที่แล่นบ่ดีเด้บัดนี้ ฮ่าๆ ได้บ่นายช่าง
ก็สิกระดาษทรายครับ
ฮ่าๆ ให้นี่เด้อ ให้มันแล่น
จริงๆ มันสิใส่อยู่ประมาณ
แม่น เข้าใจอยู่ เอาฮ่าๆ ให้นี่ นึกมันเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไปเสนอมาเนาะ เอา